สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับนุ้ยเดวิสนะคะ นุ้ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่เท็กซัสนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะทุกๆคน อากาศราวประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ วันนี้เรามารอ เดลิเวอรี่ นะคะ สั่งของเข้าบ้านนะคะ จากทางซูเปอร์มาร์เก็ตแถวแถวบ้านนะคะ สั่งทางออนไลน์เอาไว้ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เข้ามาส่งของวันนี้ค่ะ สั่งไปเมื่อตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
Honey coming.
วันนี้นะคะเป็นคุณผู้หญิงนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ มาส่งของจากทางซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราก็จะรอกันอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ให้พนักงานส่งของเขาทำหน้าที่นะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ เราก็ไม่ออกไปวุ่นวายนะคะ เดี๋ยวรอจนกว่าเขาส่งของเสร็จค่อยออกไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกมาเช็คของกันดูนะคะว่าได้ของครบหรือเปล่านะคะ จากที่ดูได้มาหลายถุงนะคะ ก็จะมีพวกของกินของใช้นะคะ ที่ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์พวกเนื้อหมู เนื้อไก่ ช่วงนี้ขาดตลาดนะคะ เราสั่งออนไลน์ไปเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะ พอมาวันนี้เนี่ยก็คือมันไม่มีเนื้อสัตว์ ก็ได้มาแต่พวกเป็นชีส แล้วก็เป็นไข่ไก่นะคะ ของที่สามารถล้างได้นะคะ ในน้ำอุ่น แล้วก็ในน้ำสบู่เนี่ยเราก็ล้างข้างนอกก่อนนะคะ พวกที่เป็นอย่างอื่นเนี่ยเราก็เช็ดด้วยผ้าเปียกทำความสะอาด แล้วก็ให้สามีรอรับของนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เอาเข้าไปในบ้านนะคะ
No fun. I miss shopping. Clean this? What about this?
Uh, potato?
Want me to clean the outside? No, I think it's got holes.
Just put the just clean the plastic here.
But the plastic, I think, might maybe has holes in it. Yeah, it's got tiny holes.
Just a little bit. Keep out a lot of plastic.
ตอนนี้แน่ใจแล้วค่ะว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ได้ค่ะ คงจะต้องสั่งออนไลน์นะคะ อีกที่นึงนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าครั้งหน้าเราจะได้เนื้อสัตว์หรือเปล่านะคะ
Just leave it here.
ตอนนี้ขอทำความสะอาดก่อนนะคะ ตามมาดูภาพบรรยากาศกันนะคะ ทุกๆคน ถุงกระดาษทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถังขยะที่เป็นถังขยะรีไซเคิลนะคะ เพื่อที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้มาเก็บไปแล้วก็เอาไปทำของหรือว่าเอาไปทำกระดาษรีไซเคิลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถังขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะเป็นถังสีฟ้านะคะ ถ้าหากว่าเราเห็นสัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นของรีไซเคิลนะคะ เสร็จแล้วนุ้ยก็มาทำความสะอาดโต๊ะนะคะ ก็จะเช็ดด้วยผ้าเปียกที่เป็นผ้าเปียกคอร็อกนะคะ ผักผลไม้แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ล้างน้ำประมาณสามน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาวางให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ หลังจากนี้ ผลไม้นะคะ ถ้าหากว่าเราเอาเข้าตู้เย็นแล้วเนี่ย ต้องการจะกินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเอามาล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำยาที่ทำความสะอาดผลไม้แล้วก็ผักอยู่ในบ้านเนาะ ถ้ายังไงนะคะ วันนี้เนี่ย หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ อยากจะคอมเมนต์พูดคุยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ นุ้ยอาจจะตอบช้าบ้างนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นุ้ยลาไปก่อนละค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย